แล้วลุงน้อยก็เอาเรื่องในคืนนี้นะครับ ไปเล่าให้กับคนในครอบครัว แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันฟัง พอเพื่อนบ้านได้ฟังนะครับ ก็สรุปกันว่า ถ้าสิ่งที่ลุงน้อยเห็นน่ะ มันเป็นผีกระสือจริงๆอ่ะ มันจะกลับมาที่เดิมครับ ลุงน้อยกับเพื่อนบ้านก็ตกลงกันว่า งั้นคืนนี้เราลองเอาเหยื่อไปล่อให้ผีกระสือตัวนั้นกลับมากันไหม พอถึงตอนเย็นของวันนั้นนะครับ ลุงน้อยกับเพื่อนบ้านน่ะ ก็เอาซากเป็ดที่ตายแล้วนะครับ ไปวางไว้บนกิ่งของต้นก้ามปู ต้นก้ามปูต้นนี้นะครับ มันก็อยู่ติดกับฟางหมู ตรงจุดที่ลุงน้อยอะเห็นผีกระสือตัวนั้นพอดีครับ แกก็กะว่าถ้าผีกระสือตัวเนี้ยกลับมาแล้วก็มากัดกินเป็ดที่อยู่บนกิ่งต้นก้ามปูเนี่ย ก็จะพากันจับผีกระสือตัวนั้นครับ พอลุงน้อยกับเพื่อนบ้านนะครับ จัดการเอาซากเป็ดนะไปวางไว้ที่ต้นก้ามปูเรียบร้อยแล้วอะก็พากันไปหลบอยู่ในเล้าหมูครับ จนเวลาผ่านไปประมาณห้าทุ่มกว่าๆคืนนั้นนะครับ อากาศเย็นๆลมพัดเบาๆ ท้องฟ้ามืดสนิท ในบริเวณนั้นเงียบสงัดครับ แล้วจู่ๆลุงน้อยก็เห็นว่า มีแสงไฟสีแดงอะกระพริบแวบแวบแวบลุงแกบอกว่า แสงไฟเนี่ยครับกระพริบอยู่สามครั้ง ลุงแกรู้ทันทีเลยว่าผีกระสือตนนั้นอะกลับมาจริงๆ แกกับเพื่อนก็เลยวิ่งไปที่แสงนั้นครับ พร้อมกับในมือถือมีดพร้าเล่มยาวไปด้วยครับ และสิ่งที่ลุงน้อยเห็นกับเพื่อนก็คือ มีร่างของผู้หญิงแก่คนหนึ่งครับ รุ่นใหญ่แล้วล่ะ ผมยาวประบ่า หน้าตาของผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนคนปกติครับ ยิ้มแบบยิงฟันใส่ลุงน้อยกับเพื่อน ด้วยอาการเหมือนคนที่โกรธมาก มองตรงไปที่ลุงน้อยกับเพื่อนครับ และลุงน้อยก็เห็นว่า ส่วนที่ลอยลงมาจากลำคอก็คือ เป็นพวงของเครื่องใน ตับ ไต ไส้ ที่ลอยอยู่ติดส่วนหัว แล้วก็มีแสงสีแดงกระพริบแวบ แวบ แวบ อยู่ตรงบริเวณเครื่องในครับ และในตอนนั้นนะครับ ลุงน้อยก็เห็นว่าผีกระสือตนนั้นน่ะ ก็ลอยพุ่งไปที่ซากเป็ดที่วางอยู่กับกิ่งของต้นก้ามปู แล้วก็ใช้ปากกัดไปที่ท้องของเป็ดตัวนั้นครับ และหลังจากนั้นน่ะผีกระสือตนนั้นก็ลอยสูงขึ้นสูงขึ้น และลอยตรงไปที่เล้าไก่ที่อยู่ท้ายสวนครับ พอลุงน้อยกับเพื่อนเห็นแบบนั้นนะครับ ก็รีบวิ่งตามแสงไฟนั้นไป พร้อมกับในมือถือมีดพร้าเล่มยาว แต่ลุงน้อยบอกว่า ผีกระสือที่ลอยไปนะครับ มันลอยไปไวมาก เห็นแสงแค่แวบเดียวเนี่ย ก็ลอยไปไกลแล้ว จึงตามไปไม่ทันครับ แต่ลุงน้อยกับเพื่อนอ่ะ ก็พยายามวิ่งวิ่งวิ่งไป วิ่งจนไปถึงเล้าไก่ที่อยู่ท้ายสวนครับ แล้วก็เห็นว่าที่พื้นตรงนั้นอ่ะ มีซากเป็ดตกอยู่ครับ แต่ซากเป็ดตัวนั้นอ่ะ ถูกกัดที่ท้องจนเป็นรูโบ แล้วก็พบว่าเป็ดตัวนั้นนะครับ ไม่มีเครื่องในแล้ว ลุงน้อยก็สันนิษฐานว่า เป็ดตัวนั้นอ่ะ อาจจะถูกผีกระสือกัดและกินเครื่องในในขณะที่ลอยหนีลุงน้อยกับเพื่อนอ่ะที่มาจากต้นกำปูแล้วมาที่เล้าไก่ที่อยู่ท้ายสวน แล้วก็ปล่อยซากเป็ดที่กินแล้วตกอยู่ที่พื้น แล้วก็หายไป ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ลุงน้อยกับเพื่อนก็คุยกันว่า ผีกระสือตนนี้มันอาจจะไม่ใช่คนในหมู่บ้าน เพราะว่าลุงน้อยกับเพื่อนนะครับ ค่อนข้างจะเป็นคนที่รู้จักกับแทบจะทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านเลยครับ และลุงน้อยแกก็จำหน้าตาของผีกระสือตนนั้นได้ และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ตัวของลุงน้อยอ่ะก็ยังมานอนเฝ้าฟาร์มแห่งนี้ตามปกติครับ เพราะที่ฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์เลี้ยงหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ด ไก่ ปลาที่มีจำนวนมาก ลุงน้อยแกบอกว่ายิ่งเป็นหมูนะครับ ก็จะมีการออกลูกอยู่บ่อยมาก แต่ต้องมาเฝ้าเป็นพิเศษ และทุกวันนี้นะครับ ที่ฟาร์มของลุงน้อยอ่ะ แกก็ได้มีการทำเล้าหมู เล้าเป็ด เล้าไก่ให้แข็งแรงกว่าเดิม และแกบอกกับผมว่า แกกลัวผีกระสือจะกลับมากัดกินสัตว์เลี้ยงที่แกเลี้ยงไว้ที่นี่ครับ และในทุกวันนี้นะครับ ที่จังหวัดนี้ก็มีคนบางกลุ่มครับ ที่จับกลุ่มกันอะไปล่าผีกระสือตนนี้ ไม่รู้ว่ามีกลุ่มไหนหรือมีใครได้เจอกันบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีใครที่เจอ หรือว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับผีกระสือ ก็มาเขียนคอมเมนต์บอกเล่าเหตุการณ์ที่คุณได้เจอ ให้กับทุกคนได้อ่านกันด้วยนะครับ